ใหม่นะครับ
มีข้าวโพด
มีนะ
มีเผือกมีเผือกมีต้นหอม
มีข้าวโพด ครับ
มีกะทิ
พี่เขาให้ชิมด้วย
จิ้มน้ำจิ้มได้นะคะ
ครับ จิ้มน้ำจิ้มพี่เขานะครับ โอเค น้ำพริกกะปิน้ำพริกกะปิพี่เขาอร่อยนะครับอร่อยมาก มีเป็นขวดด้วยใช่ไหมครับพี่
ใช่มีแบบขวดจะหมดแล้ว
สวัสดีครับมีเป็นขวดนะสวัสดีครับสวัสดี FC ตอนเย็นนะครับ สวัสดีครับพี่การดา
แต่ดาราหน้ากล้อง
ได้เวลาออกหน้ากล้องแล้วเดี๋ยวจะพาเดินดูชีวิตพ่อค้าแม่ค้าช่วงเก็บร้านตอนนี้ประมาณ เริ่มนับถอยหลังทุ่มครึ่งแล้วนะครับ จะ2 ทุ่มแล้วเดี๋ยวพาเดินดู พ่อค้าแม่ค้าในตลาดครบวงจรว่าวันนี้ขายเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เราจะไปที่ร้านข้างหน้าไปหน้าตลาดเลยครับ เดี๋ยวไปดูหน้าตลาด ไปดูหน้าตลาดก่อน ไปดูที่ยายทำอะไร อ้าวตามหาไม่เจอที่ร้านนึกว่าหายไปไหนครับ
จ้ามาเก็บเงินจ้า ยายคนสวย
มาถ่ายคนสวยก่อนนะครับ
เบื่อเงี้ยคนสวย
ยายครับ
ยายจ้ายายมาเก็บตังค์จ้า ยายคนสวยเก็บตังค์แล้วจ้า
มาเก็บตังค์ครับ
จ้า
เดี๋ยวมาหน้าตลาดนะครับมาดูหน้าตลาดดีกว่า วันนี้เป็นยังไงกันบ้าง มีร้านไหนขายดีขาย ได้ยอดกันบ้างนะครับ
ถ่ายตอนพี่กินอีกแล้ว
<laughs> ถ่ายตอนพี่กินอีกแล้วนะครับ
ถ่ายตอนพี่กินอีกแล้ว
โอเค ครับตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าตลาด อะไรนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าตลาดครบวงจรแล้วนะครับช่วง น่าจะเป็นช่วงสุดท้ายแล้วจะ 2 ทุ่มแล้วนะครับ ป้ามนก็ไปแล้ว ยกถังไปแล้ว เราไปเดินดูว่าวันนี้ ขาย เป็นยังไงกันบ้างนะครับ ไปครับเดินเข้าไป พี่เอ กำลังกินข้าวอยู่
เวลาว่างเวลาว่าง
เวลาว่างแม่ค้าก็คือตอนนี้แหละ ช่วงสุดท้ายถึงจะได้กินนะครับ ถ้าไม่สุดท้ายก็ไม่ได้กิน ร้านยำพี่เอ เอฟแอนหวานยำนะครับ วันนี้ก็ เหลือนิดนึง รอลูกค้าอีกนิดนึงก็จะหมดแล้วนะครับยำ นั่งรอเรื่อยๆนี่มาร้านนี้ ขนมครก ลุงต้นป้าแดงขนมครกนะครับ
ได้อยู่ค่ะไม่เสียไม่เสีย
ป้าก็เพิ่งมา ลงขาย
ไม่ต้องเวฟนานนะ
เพิ่งมาขายใหม่นะครับ
แห้ง
วันแรกไม่ใช่วันแรกนานแล้วแหละผมเพิ่งมาถ่าย เป็นขนมครกนะครับ
มากค่ะ
กล่องละ20 30 40นะครับอยู่ตลาดครบวงจรแล้วครับ มีหลายหน้าเลยใช่ไหมครับป้า
มีหลายหน้าจ้า
นี่เห็นไหมป้าก็ทำใหม่ๆนะครับ
มีข้าวโพดมีเผือกมีเผือกมีต้นหอมมีกะทิ
มีนะ มีข้าวโพด ครับ ครับ โอ้มีหลายหน้าเลยครับ ไม่แพงครับ ชุดละ20 30ได้ทุกราคานะครับ แกะขึ้นใหม่ๆร้อนๆเลยครับขนมครก ร้านกันกี่โมงครับ
ก็มาขายตั้งแต่บ่าย 2 โมงกว่าๆละ
บ่าย 2 โมงกว่าๆอ๋อเริ่มมาตั้งร้านคือบ่าย2 โมง
เริ่มมาตั้งร้านอยู่ ใช่กว่าจะได้ขายก็บ่าย 3กว่าลูกวันนี้
ครับอ๋อบ่าย 3กว่านะครับถึงจะได้ขาย
ใช่ ถึงจะได้ขาย
น่าทานมากน่ากินมาก ก็มาได้ช่วงประมาณบ่าย3 3 โมงครึ่ง4 โมงประมาณนี้นะครับ ก็จะได้กินเลยนะครับ
ยัน 2 ทุ่มเนาะ
กัน2 ทุ่มนะครับ ป้าก็ยังทำขึ้นเรื่อยๆร้อนๆเลยนะครับตอนนี้
ร้อนเลยค่ะ
อร่อยอร่อยครับ มาได้เลยนะครับตลาดครบวงจร ของเรา อันนี้ก็ขนมกล้วยฉาบ นะครับเมื่อวานก็มาแล้วแต่วันนี้มาร้านนี้เพราะว่าร้านนี้ไม่ค่อยได้ถ่ายเลยเพราะว่าหยุด แล้วก็ไม่พ่อค้าก็หยุดด้วย ไก่ทอดปากใต้
ครับ
พ่อค้ากำลังนั่งกินข้าว ข้าวเย็นข้าวเที่ยง
ครับผม ข้าวเย็นข้าวเย็น
ข้าวเย็น
ครับ
<laughs> เออใช่มันเย็นแล้ว
<laughs>
<laughs> กำลังนั่งกินข้าวหนังไก่กรอบครับอร่อยโอ้วันนี้ขายจะหมดแล้วจะหมดแล้วสุดท้ายแล้ว นี่ข้าวหม
ฝากร้านผมด้วยนะ
กไก่ ฝากร้านด้วยนะครับ นี่ฝากร้านเลยนี่ฝากเลย
ไก่ทอดปักใต้ครับผม
สั่งได้ไหมสั่งเบอร์โทร
เบอร์โทรสั่งเลยครับด้านล่างเลย
<laughs>
บอกไม่ดู
นี่ สั่งได้นะครับ เบอร์โทรนี้เลยนะครับโทรมาสั่งก่อนโทรมาสอบถามก่อนนะครับ ออกงานได้รับออกงานด้วยนะครับ มาครับตลาดครบวงจร สวัสดีครับป้าแดงโอ้เหลือแต่แถว
สวัสดีค่ะเหลือ
หมดแล้ว
น้ำตกหมูแกงคั่วแล้วก็เหลือแกงส้มผักรวมเหลือแค่นี้นะ
ครับ ใจก็เหลือ
ใจเหลือ
ใจเหลือไหมครับ
เหลือสิใจไม่เหลือตายแล้ว
<laughs> อ้าว นึกว่าเขาจองไปแล้วใจ
ว้า
<laughs> จองได้ <laughs> หมูก็เหมือนเดิมหมูสะเต๊ะ แม่ค้าก็นั่งรอ รับประกันทุกตลาดนี้อร่อยทุกร้านครับอร่อยทุกร้าน เพราะว่าไป ชิมกินทุกร้านแล้ว ร้านยาย คุณแม่พี่ใหม่เหลือสามชีวิตสุดท้าย3ตัว นี่เห็นไหม
จะมองผ่าน
สี่ มองผ่านไปแล้วสี่ เป็นคู่เป็นคู่นะครับต้องรับไปเป็นคู่นะ คู่ไหนคู่ไหนเลือกได้เลย
คู่เล็กคู่ใหญ่
คู่เล็กคู่ใหญ่ ร้านแม่พี่ใหม่นะครับ ปลาทอด เดี๋ยววันนี้เราไปนู่นน่ะ ร้านต้มยำก็มาบ่อยแล้ว ร้านให้น้องแฮมใกล้จะหมดแล้ว ร้านต้มยำก็นั่ง อย่างเดียวเลยนะครับนั่งยิ้มอย่างเดียวเลย สวัสดีครับไหวหรือเปล่าแม่
ไหวค่ะ
เหลือหกชุดสุดท้าย ใครมาแถวนี้ก็แวะมาได้นะครับ ร้านพี่นางใกล้จะหมดแล้ว เหลือ6ถุงสุดท้าย แม่ค้ายังนั่งรอนะครับ ถึง2 ทุ่ม 2 ทุ่มไม่มา <laughs> 2 ทุ่มไม่มาเก็บเลย <laughs> 2 ทุ่มไม่มาเก็บเลยพูดถูกแล้ว มาร้านพี่เก๋อีกแล้ววันละ3 รอบนะครับร้านพี่เก๋เพราะว่าอยู่ข้างหน้านี่ สวัสดีครับไม่ได้เจอหน้ากันนานเลยนะครับ สวัสดีครับพ่อค้าใหม่
ครับสวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีครับ วันนี้เป็นไงบ้างครับ
วันนี้ก็นั่งรอลูกค้า
นั่งรอลูกค้านะครับ พวงมาลัยลุงยอดนะครับทุกวันขายทุกวันหน้าตลาดเลยครับตรงศาลนะครับ เดินมาได้เลย ไม่ได้เจอหน้าพี่ชาญน่าจะ4 เดือนแล้วครับ อันนี้ลุงถึงไก่ย่างนะครับหมูย่างกะทิ วันนี้ก็ จะหมดแล้วจะหมดแล้ว ร้านพี่หมูก็คนเยอะ ส้มตำพี่จิน เปิดอยู่นะครับป้ายนี้คือเปิดนะสีส้มเนี่ยเปิด แต่แม่ค้าหายเปิดอยู่
แม่ค้าอยู่ร้านผัก
อยากตำมาเลย
จะไม่อยากตำแล้วเนี่ย
<laughs> อยากตำมาเลยนะครับ นี่ร้านนี้ต้องโปรโมทหน่อย พ่อค้าบอกเยี่ยม ติดต่อได้นะครับ เนื้อร้านพี่ซัน เดือดแดดเดียว อันนี้ทอดได้เลยนะครับเอาไปทอดได้เลยย่างได้เลย ที่เขาหมักเรียบร้อย หมูใหม่ๆสดๆเนื้อนะครับ เป็นเนื้อเนี่ยมีหมดเครื่องในนะครับต้ม มาแวะมาได้เลยครับของสด ขายถึง2 ทุ่มครับสวัสดีครับ อันนี้ก็เป็นหมูนะครับ เป็นร้าน พี่ตีนะครับหมู มีหมูมีไก่นะครับสั่งได้เลยนะครับสั่ง เนี่ยเบอร์โทรนี้ได้เลยนะครับโทรสั่งได้เลยนะครับจำหน่ายทั้งปลีกทั้งส่งนะครับ ถ้ามาซื้อ หรือว่าจะซื้อที่ตลาดเราก็มาเลยตลาดนัดครบวงจรครับตลาดครบวงจรครับ ช่วงนี้จะเป็นช่วงสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวจะเดินไปดู ร้านลูกชิ้นร้านลูกชิ้นอะไรนะ ร้านลูกชิ้นที่พี่เขาปั้นใหม่นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ช่องไหนคะเนี่ย
พงลูกชิ้นปลา Pong Channel ครับ อันนี้ของพี่เขาเป็นลูกชิ้น
ชิ้น
ปั้นสดนะครับ
มันสดจ้า
โตคิวนะครับ อันนี้ขายที่ไหนบ้างล่ะครับพี่
ขายอยู่สี่มุมเมือง
สี่มุมเมือง
แล้วก็มานี่2 วัน
2 วันวันไหนบ้างครับ
วันพฤหัสกับวันเสาร์
แต่ว่าวันนี้พิเศษหน่อยมาเข้า
อ๋อ
ปกติวันอาทิตย์ไม่เคยเข้า
ก็จะมีลูกชิ้นปั้น
วันพุธ ก๋วยเตี๋ยวโบราณ
ครับผม
ครับโอเค นี่ครับมาอุดหนุนพี่ได้นะครับ ตลาดสี่มุมเมือง
ใช่
สี่มุมเมืองแล้วก็
ครบวงจร
ครบวงจร2 วันพฤหัส
พฤหัสกับเสาร์ค่ะ
ขอบคุณครับพี่เขาให้ชิมด้วย
จิ้มน้ำจิ้มได้นะคะ
ครับ
กำลังน้ำจิ้ม
จิ้มน้ำจิ้มพี่เขานะครับ โอเค
มือไม้สั่นเถอะ
มือไม้สั่นเลยนะครับ อร่อยครับ แน่นมาก เนื้อแน่นมากครับ
อันนี้ลง YouTube อ่ะ
ครับผม
ช่องอะไร
YouTube พงลูกชิ้นปลา Pong Channel ครับ พงลูกชิ้นปลาแล้วก็ พงลูกชิ้นปลาพิมพ์ขึ้นมันก็จะขึ้นเลยขอโทษทีแล้วมันก็จะขึ้นเลยครับ
เออเดี๋ยว
เดี๋ยวพี่เข้าชิมนะครับ
จะได้ติดตาม
ติดตามขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ก็ฝากเบอร์โทรไว้ได้ครับไป
อ๋อผมลูกชิ้นปลา
ครับผมพงลูกชิ้นปลานี่ครับเบอร์โทรอันนี้สั่งโทรสั่งได้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ใช่
โทรสั่งได้ออกงานได้ใช่ไหมครับ
ได้ครับ
โอเคครับ สั่งพี่ได้นะครับเบอร์โทรผมถ่ายลงไปให้แล้วนะครับ ถ้ามาก็วันพฤหัส
กับวันเสาร์
วันเสาร์ 2 วันตลาดครบวงจร
ครับ
ถ้าวัน
อังคารกับศุกร์
ใช่
ที่สี่โมง
สี่มุมเมืองนะครับโอเคครับขอบคุณครับ
ครับ
มาได้เลยครับตลาดครบวงจร นี่ครับ แม่ก็ยังขายอยู่ นี่ไงเมื่อวานไม่มีขนุน ไม่มีขนุนนะครับ ลุงหนวด ลุงใหญ่ <laughs> เรียกตามไอ้กีตาร์ แกชื่อลุงใหญ่นะครับวันนี้มีอะไรมีผัดหนู
ผัดหนูผัดนกหมดเรียบร้อย
ผัดหน่อไม้ผัดนกหมดผัดนกขายดีวันนี้นะครับ โอเค กุ้งก็มีเหมือนเดิม มาข้างหลังอีกอันนี้น้องบอยมาแล้ว มาร้านแกงส้มนะครับต้มจืด วันนี้ มีน้ำพริกกะปิน้ำพริกกะปิที่เขาอร่อยนะครับ นี่เราเวลาว่างของพ่อค้าเดินเล่นไปเรื่อยๆ จะหมดแล้ว ชาเราก็ยังอยู่นะครับสวัสดีครับชา ยังอยู่ <laughs> ไปหมดแล้ว ส้มตำก็หมดไก่ย่างก็หมด หมดทุกอย่าง ขายดีมากเลยใช่ไหม <laughs> เออ ได้อยู่นะ อันนี้เป็นปลาทอดปลาสลิดทอด สั่งได้นะครับมีเป็นกิโล ปลาแดดเดียว ปลาแดดเดียวปลาแดดเดียว อันนี้ทอดฟรีนะครับทอดให้ฟรี อันนี้ก็หมดแล้ว ปลาสลิด อันนี้ปลาหมึกครับปลาหมึก มาลูกชิ้นปลา เป็นร้านสุดท้ายเป็นไงครับวันนี้ขายดีไหม และอุดหนุนได้นะครับตลาดครบวงจร ของพี่เขาจะอยู่ตรงที่จอดมอไซค์นะครับข้างหลังเลยเป็นยำ
กิจกรรมยามว่างของแม่ค้า
ใช่กิจกรรมยามว่างของพ่อค้า <laughs> คือกล้องถ่ายอย่างเดียว แวะมาอุดหนุนได้เลยครับ นี่พี่ก็มีเป็นลวกเป็นยำนะครับ สั่งได้ ปีกส่งมีเบอร์โทรให้ด้วยนะครับ ฝากตลาดครบวงจรซอยรังสิตนครนายก56ด้วยนะครับ ปากทางเข้าวัดจันทร์สุขครับ ตำบลประชาธิปัตย์อำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานี สวัสดีครับคุณแม่ นี่คนสุดท้ายเลยวันนี้ ขอบคุณนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็อย่าลืม อย่าข้ามโฆษณานะครับสวัสดีครับ